นี่เราเรานี่เราเคยสั่งมาใช้แล้วนะคะ ลอกดีนะออกแบบเป็นตอเป็นตอเลย ถึงเราก็เลยเอามาใช้แล้ว เอาแปะเข้าไปตา
ในละแต่งหน้าด้วย
บอกมันจะแต่งหน้าสวยแล้วเวลาใช้ก็จะมา ได้ลอกสิวเซียนสิวไรออกไปมั่ง
โอเค
อืมเอามาถึงเวลาลอกกันได้แล้วเลยเนี่ย
แค่ไปลอกก่อน รอ
ไม่เจ็บ ที่เดียวเลยในเช้า
โอ้ย โอ้ย
ที่เดียวเลยอย่าจักชาอยู่มั้งงั้น
เนี่ย อืม
อืม
อัลลอฮ์
ขึ้นใจสักยิดขึ้นใจสักยิด ฟุบเลยหนึ่งสอง
น้ำตาได้เลย
ฟุบหนึ่งสองเร็วฟุบ
ไอ้
รอเลยออกเป็นตอเป็นตอมาแล้วพี่น้องเออ
รอรอน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล
ลุดเป็นตอเป็นตอมาเลย
อืม
ถึงนี้มึงไม่ต้องกลัวไว้เป็นลุ่มเป็นไร มีโทนเนอร์ cleansing คือนาร่านี้มีคือมีครบเลยมึงอีฉายได้ มีทุกอย่างเลยถึงไงเช็ดตามลังเลย
โอเค
ของก็ยี่ห้อดี นาราค่ะ
ไปทำมาจ่ายเลยนะคะเต้าเคียว